เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเค ต่อมาข้อ 7 เนอะเขาบอกว่า ให้เวกเตอร์ u เท่ากับ 2 เวกเตอร์ i ลบเวกเตอร์ j บวกเวกเตอร์ k และเวกเตอร์ v เท่ากับลบเวกเตอร์ i บวกเวกเตอร์ j ลบ2เวกเตอร์ k จงหาเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับ f u dot v และมีทิศทางตั้งฉากกับระนาบที่กำหนดให้ด้วย เวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v อ่ะโอเค โอเค ทีนี้เราลองมาหาเจ้า u dot v กันก่อนนะ u dot v คืออะไรอ่ะ u dot v อ่ะก็ตั้งขึ้นมา u สัมประสิทธิ์ข้างหน้าของ ijk คือ2ลบ1 1อ่ะเอาไป dot กับ ของ v คือ ลบ1 1ลบ2โอเค ทีนี้ก็จะได้อะไร ลบ2ลบ1ลบ2ออกมาเป็นลบ5อ่ะ เราได้ u dot v เนี่ยเป็นลบ5ดังนั้น f u dot v เนี่ย ก็จะได้ f ลบ5หรือตอบ5ก็ได้โอเคเนอะ โอเคนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ พี่บอกว่า เขาต้องการเวกเตอร์2เวกเตอร์เนี่ยที่มีขนาดเท่ากับอันนี้และมีทิศทางตั้งฉากอ่ะ เจ้า keyword มันอยู่ตรงนี้ ทิศทางตั้งฉาก กับระนาบที่กำหนดให้ด้วย u และ v เนี่ย keyword พี่ว่ามันอยู่ตรงนี้แหละคืองี้ พี่ต้องบอกก่อนว่า ไอ้ระนาบเนี่ยมันคืองี้ระนาบ ที่ ประกอบ ด้วย เวกเตอร์ u และ v คือ u cross v คือเจ้า u cross v เนี่ยนะ u cross v มันจะตั้งฉาก กับเวกเตอร์ u และ v ดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการคือ u cross v นี่แหละ และทีนี้ค่อยไปจัดการกับขนาดของมันคือ5ที่เราได้มาเมื่อกี้โอเคเนอะอันนี้ก็จดลงไป อ่ะต่อไป ทีนี้เขาต้องการ u cross v เราก็จะมาหา u cross v ให้เขานะอ่ะ เราก็เดี๋ยวเราตั้ง det กันเหมือนเดิม และใช้ cofactor ในการช่วยนะครับอ่ะ ประมาณนี้ ฟึบ พี่ก็บอกว่า u cross v คืออ่ะตั้ง det แถวที่1คือ i j k ต่อมาตามด้วยแถวที่2คือ u 2ใช่ไหมลบ1 1ลบ1 1ลบ2อ่ะ โอเคนะทีนี้พี่ก็บอกว่า เดี๋ยวใช้ cofactor ช่วยเหมือนเดิม อ่ะ ปิดทับ i เหลืออะไร minor ลบ1 1 1ลบ2โอเคเนอะ อ่ะคูณกับเวกเตอร์ i แล้วก็มีลบ1กำลัง1บวก1ด้วยเป็นลบ1กำลัง2แต่ว่าเป็นค่าบวกก็หายไปแต่ทีเนี้ยเจ้าเวกเตอร์ j ตรงเนี้ยมันเป็นตำแหน่ง1 2มันต้องเป็นลบ1กำลัง1บวก2หรือลบ1กำลัง3เพราะฉะนั้น หน้าเวกเตอร์ j เนี่ยอย่าลืมใส่ค่าลบให้มัน อ่ะแล้วเราก็ปิดทับ j ได้อะไร2 1ลบ1ลบ2ก็เป็น minor ของมันก็ตั้งไป คูณอยู่กับเวกเตอร์ j ต่อมาเวกเตอร์ k อันนี้เป็นบวกแล้วไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นอะไรตำแหน่ง1 3เป็นลบ1กำลัง1บวก3เป็นลบ1กำลัง4ซึ่งได้1ไม่มีปัญหาอ่ะปิดทับ k ได้ minor เป็น2ลบ1ลบ1 1ก็ใส่ลงไป คูณอยู่กับเวกเตอร์ k อ่ะต้องคูณไอตัวที่ปิดทับด้วยนะ ทีนี้พี่ก็บอกว่าอ่ะก็ลอง det ดูลบ1คูณลบ2ได้2 1คูณ1ได้1 2ลบ1ได้1อ่ะก็ 1i ก็เขียน i อย่างเดียวก็พอ ต่อมา คูณลงเป็นลบ4คูณขึ้นเป็นลบ1ลบ4ลบกับลบ1อ่ะ ได้อะไรลบ3ลบ4ลบลบ1ได้ลบ3แต่เจอลบข้างหน้าเป็นบวก 3i บวก 3j โทษทีครับ โอเคเนอะ เอาใหม่นะคูณลงเป็นลบ4คูณขึ้นเป็นลบ1ลบ4ลบกับลบ1ได้ลบ4บวก1เป็นลบ3เพราะฉะนั้นลบ3เจอลบข้างหน้ากลายเป็นบวก3โอเคนะ คูณลงเป็น2คูณขึ้นเป็น1 2ลบ1ได้1บวก k อ่ะเจ้านี่คือ u cross v เราได้ u cross v ออกมาแล้วนะซึ่งเจ้า u cross v เนี่ยจะตั้งฉากกับทั้งเวกเตอร์ u และ v เลยนะก็คือระนาบของมันนั่นเองนะทีนี้ เขาบอกว่า อยากได้อะไรเขาอยากได้เวกเตอร์2เวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับไอเนี่ยและมีทิศทางตั้งฉากอ่ะทิศทางได้แล้วทิศทางได้แล้วแต่ว่าอ่ะต้องเอาขนาด5หน่วยด้วย เพราะฉะนั้น เราควรจะหาเจ้าเวกเตอร์1หน่วยของไอนี่ก่อน ถูกปะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการหาขนาดของ fu cross v อย่างนี้ อ่ะ พี่ก็บอกว่าเอาสัมประสิทธิ์มา1กำลังสองบวก3กำลังสองบวก1กำลังสองทั้งหมดใส่ root อ่ะ ก็ได้อะไร1บวก9บวก1ทั้งหมดใส่ root เป็น root 11ถูกปะเออ ได้ขนาดของเจ้า u cross v แล้วอ่ะ ทีนี้ถ้าจะทำเวกเตอร์1หน่วยทำยังไง อ่ะ เวกเตอร์1หน่วยก็นี่ไง ฟึบ1ส่วนขนาดของเจ้านั่น root 11คูณกับเวกเตอร์ของ u cross v นั่นน่ะ ก็คืออะไร1 3 1ใช่ไหม i บวก 3j บวก k ไง1 3 1นะ แล้วก็กระจายเข้าไป ได้ออกมาเป็น1ส่วน root 11คูณกับเวกเตอร์ i บวกกับ3ส่วน root 11คูณกับเวกเตอร์ j บวกกับ1ส่วน root 11คูณกับเวกเตอร์ k ทีนี้ต้องการ5หน่วยใช่ไหม เพราะฉะนั้น5หน่วย คือเอา5คูณเข้าไป ก็ได้เป็น5ส่วน root 11คูณกับเวกเตอร์ i บวกกับ15ส่วน root 11คูณกับเวกเตอร์ j บวกกับ5ส่วน root 11คูณกับเวกเตอร์ k โอเคนะ แต่ประเด็นคือ เขาบอกว่าไง2เวกเตอร์ อ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าตั้งฉากมันก็เหมือนกับขนาดนั่นแหละ เออ ดังนั้นก็มีลบด้วยนะ อย่าลืมใส่ลบให้มันด้วย ลบ5ส่วน root 11คูณกับเวกเตอร์ i ลบ15ส่วน root 11คูณกับเวกเตอร์ j แล้วก็ลบ5ส่วน root 11คูณกับเวกเตอร์ k อ่ะ โอเค นี่ก็คือคำตอบของข้อนี้นะ หรือว่าใครอยากจะ conjugate ง่ายๆก็ได้นะ เออ แบบ อ่ะ เจ้านี่ก็เป็นเอา root 11 conjugate เพื่อให้ส่วนเป็น root ก็บอกว่าเป็น5 root 11 i เวกเตอร์ i บวกกับ15 root 11เวกเตอร์ j บวกกับ5 root 11เวกเตอร์ k อ่ะ แล้วก็ทั้งหมดข้างล่างเป็น 11 หมดเลย ก็ส่วนด้วย 11 แล้วก็ใส่บวกลบ อ่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบที่สวยงามกว่านะ ก็2เวกเตอร์พอดี บวกลบกระจายเข้าไปนะครับ อ่ะ ข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวขอเน้นย้ำตรงนี้นิดหนึ่งอ่ะ ระนาบที่ประกอบด้วยเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v เนี่ยคือเวกเตอร์ อ่ะ คือ u cross v โดย u cross v เนี่ยจะตั้งฉากกับทั้ง u และ v เลย โอเคเนอะ อ่ะแล้วเราก็มาหา u cross v หา u cross v แล้วก็พอได้ u cross v ก็หาขนาดของมัน แล้วเอาเจ้าขนาดของมันมาเนี่ยมา1ส่วน u cross v อ่ะหาเวกเตอร์1หน่วยแล้วก็คูณกับเวกเตอร์ของ u cross v โอเคเนอะ อ่ะอันนี้ก็จะได้เวกเตอร์1หน่วยของ u cross v แล้วก็เอาไปคูณกับ5ก็จะได้เวกเตอร์ขนาด5หน่วย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็อ่ะ ตอบเจ้านี่เลย บวกลบ อย่าลืมตั้งฉากบวกลบนะ เพราะว่าเขาถามตั้งฉากไง ถูกปะเออบวกลบนะ ดูดีๆ โอเค ก็ เอาเป็นว่าสำหรับข้อ 7 ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ